ซึ่งก่อนจะไปคุยกับนักวิเคราะห์ในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนในทองคำแล้วก็ประเมินทิศทางเนี่ยเดี๋ยวมาเช็คราคากันหน่อยว่าเช้านี้ราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงหรือว่าเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาทองโลกก็บวกได้นะคะทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ราคาขาย สามหมื่นสามพัน รับซื้อ สามหมื่นสองพัน บาททองรูปพรรณขายออก สามหมื่นแปดพัน รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสองบาทเก้าสิบหกสตางค์ค่ะคุยกันวันนี้กับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภานะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้วพี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ทองบวกเรื่อยๆเลยจะเข้าใกล้ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วประเมินทิศทางยังไงคะ
ค่ะ มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะซึ่งทองคำก็ทำจุดสูงสุดในรอบสี่สัปดาห์แล้ว
อืม ค่ะ
จากที่ลงไปต่ำสุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ผ่านมาแค่อาทิตย์กว่าๆนะขึ้นมาหนึ่งร้อย
อืม
ดอลลาร์แล้วนะคะ ถามว่าจะไปต่อได้แค่ไหน หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์เราว่าโอกาสได้เห็นกัน
อ
นะคะ ซึ่ง
ื ม
เอ่อถ้าผ่านขึ้นไปได้อาจจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งเป้าหมายรอบนี้อาจจะให้ไว้เบื้องต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ก่อน
ค่ะ
ก็คือเป็นจุดที่ตอนทองคำเคยลงไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ตอนวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะ และรอบนั้นเขาขึ้นไปได้สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ มันขอประเมินว่าอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือตอนนี้อาจจะแบบมีปัจจัยบวกเข้ามาหลายเรื่องดอลลาร์เริ่มเริ่มกลับมาอ่อนค่าลง คือประเด็นคงคงหลายเรื่องข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มออกมาอ่อนแอ แล้วก็เฟดคงชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่เหลือของปีนี้แล้วนะคะเหลือการประชุมสามครั้งที่เหลือก็คือกันยายนเนี่ยตอนนี้ตลาดประเมินว่าคงจะขึ้น
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พฤศจิกายนน่าจะขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธันวาคมการประชุมครั้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะคงดอกเบี้ย
ค่ะ
หรือถ้าจะขึ้นนะก็คงจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น้ำหนักเหมือนจะคงดอกเบี้ย
ค่ะ
นะคะมันทิศทางดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนค่าลงต่อเพราะว่าแข็งค่าขึ้นมา ยี่สิบ ปีมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี
อืม
นะคะแล้วก็หลักๆสัปดาห์นี้ก็คงดูเรื่องตัวเลขการจ้างงานของอเมริกา
ค่ะ
ค่ะปัจจัยบวกมีอีกไหมก็ตัวกองทุน เอส ซี อาร์ Gold Trust ก็หยุดขายทองแหละสัปดาห์ที่แล้วหลังจากขายทองติดต่อกันมาห้าสัปดาห์ค่ะ
อืมซึ่งแน่นอนว่าถ้าคนที่ซื้อทองเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกฟังข้อมูลวันนี้แล้วก็ถือต่อได้แหละสบายใจเพราะส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยบวกแต่คนที่ยังไม่มีณราคานี้เราควรเข้าไปตามไหมหรือยังไงดีคะ
อืมก็ก็ราคานี้ต้องต้องต้องเรียนว่าก็ขึ้นขึ้นมาเยอะนะคะบอกว่าแล้วขึ้นมาหนึ่งหนึ่งร้อยดอลลาร์จากที่ลงไป
ฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ก็อาจจะต้นทุนอาจจะจะแพงนิดนึงนะคะเพราะ
อืม
ราคาระดับ สามหมื่น ขึ้นไปในความรู้สึกก็คงคงรู้สึกว่าแพงแหละ
ค่ะ
นะคะมันก็ อาจจะอาจจะใจเย็นนิดนึงก็ได้ก็คงคงมีย่อมีย่อให้เราเห็นบ้างนะคะมัน กลยุทธ์ตอนนี้ก็คงเข้าซื้อถ้าอ่อนตัวลง นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะถ้าเป็นทองแท่งก็ประมาณ สามหมื่นห้าสิบ บาทเงินบาทตอนนี้กลับมาทิศทางแข็งค่าขึ้นนะคะก็คงเป็นตามเงินทิศทางเงินดอลลาร์เป็นหลัก นะคะ ส่วนส่วนเป้าหมายที่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์เนี่ยทองแท่งก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่นหกร้อย บาทค่ะ
อืมโอเคค่ะมันมีประเด็นข่าวเกิดขึ้นค่ะพี่เก๋เรื่องความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มันเคยเป็นประเด็นหลักที่ส่งผลทำให้มีแรงเข้ามาซื้อทองคำเป็นเป็นปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะตอนนี้ก็มีข่าวกรุ่นๆกันขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วในแง่ของนักวิเคราะห์ทองคำมีการเล็งประเด็นนี้เอาไว้ไหมว่ามันจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำร้ายแรงแค่ไหนคะรอบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ จริงๆรัสเซียยูเครนยังไม่จบเลยนะคะมีคู่ใหม่เข้ามาอีกอเมริกาแล้วก็จีน
อืมค่ะ อืม
ซึ่งก็คงคงมีข่าวที่ออกมาว่านางแนนซี่เพโลซี่ประธานสภาผู้แทนราษฎรเตรียมที่จะมาเยือนประเทศเอเชีย
ค่ะ อืม
สี่ประเทศนะคะสิงคโปร์มาเลเกาหลีใต้นะคะแล้วก็ญี่ปุ่น
ค่ะ
ไม่ได้ระบุไต้หวันแต่ว่าก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะคงคงแอบมาก็คือไม่ได้เป็นอาจจะเป็นประกาศเป็นทางการ
อืม
คือถ้ามาจริงๆจีนก็คงคงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะเขาก็ยังมองว่าไต้หวันเป็นเป็นส่วนหนึ่งของจีนและอเมริกาก็จะมาแทรกแซงไต้หวันตลอดเวลาถ้าสังเกตว่าจีนก็มีการซ้อมรบกระสุนจริงนะคะช่องแคบไต้หวันวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิด นางแนนซี่เพโลซี่นำมาเยือนไต้หวันจริงๆคิดคิดว่าจีนคงต้องแบบแสดงสัญญาณภาพ
อืม ค่ะ
นะคะตอบโต้ไป เพราะฉะนั้นประเมินเบื้องต้นว่าจริงๆถามว่าเขาคงอาจจะเหมือนโอ้โหถึงกับจะต้องมาสู้รบกันจริงจังหรือเปล่าก็เบื้องต้นตอนนี้ยังยังไม่กล้าประเมินถึงขนาดนั้นคือถ้าโอ้โหขนาดนั้นก็คงต้องมีไหลซื้อทองคำเข้ามามาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะตอนนี้ก็ทองคำอาจจะยังไม่ได้ปรับปรับตัวขึ้นแรงจากจากประเด็นเรื่องความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ระหว่างอเมริกาและจีนเท่าไหร่
อ่า โอเคค่ะ
นะคะยังยังคงติดตาม เป็นระยะต่อไปค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่เก๋วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ คนที่ถือทองคำไว้อยู่แล้วก็สบายใจได้นะคะเพราะว่าข่าวส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่อาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองในระยะสั้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ที เอ็น เอ็น ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ